สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ เงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มโอน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ธกส จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มโอนเงินเข้าบัญชี ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ธนาคารธกส เตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตามนโยบายรัฐบาล เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ นายฉัตรชัย สิริไล ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคณะกรรมการ ธกส โดยนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการธกส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เห็นชอบให้ธกส ขับเคลื่อนภารกิจ ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ให้มีรายได้ และสภาพคล่องในการใช้จ่าย รวมถึงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าว ให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ผ่านโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตร และสหกรณ์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ จำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน พร้อมจัดทำแผนการโอนเงิน ส่งถึงมือเกษตรกร เป็นรายภูมิภาค แบ่งเป็น ห้า รอบ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เป็นต้นไป ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ บี เอ เอ ซี Connect ทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family อีกด้วย ในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว รัฐบาลได้มอบนโยบายในการจัดทำมาตรการคู่ขนานเพื่อดูแลรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกครบวงจรอีกสองมาตรการ ซึ่งได้แก่ดังนี้นะคะ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด วงเงินรวม สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวโดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำ โดยรัฐบาลรับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกร และธกส ยังพร้อมสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกให้เกษตรกรอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวเองได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวกับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรจะได้รับ ห้าร้อย บาทต่อตัน และสถาบันจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อย สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้นะคะ สอง สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยสหกรณ์การเกษตร ชุมชนสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และศูนย์ข้าวชุมชน ที่ประกอบธุรกิจ รวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป โดยสถาบันชำระดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลรับภาระชำระแทน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ call center ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้ ห้าห้า นะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนั้น ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอ อ่านข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ